สวัสดีค่ะ ตาอ้วนชวนหิวนะคะ วันนี้พามานี่เลยค่ะ ร้านขนมจีบซาลาเปาและก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ อยู่หน้าบิ๊กซี บิ๊กซีตรงข้ามกับขนส่งเนาะ สวัสดีค่ะพ่อค้า พ่อค้าชื่ออะไรคะ
นะครับ
ชื่ออะไรคะพ่อค้า
ชื่อหอยครับ
ชื่อหอย โอเคอ่ะวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยไหนเปิดซึ้งให้หนูดูหน่อยได้ไหมโอ
นี่เป็นขนมจีบค้รับ
ขนมจีบแล้วอันนั้นล่ะคะ
ซาลาเปาครับ
อ๋อแล้วก๋วยเตี๋ยวหลอดอยู่ไหนอะ
เวลา
เตี๋ยวหลอด
เป็นกล่องอยู่ในตู้แล้วก็
อ๋อ หนูเอาอย่างนี้แล้วตัดให้หนูแบบใหม่ๆเลยได้ไหมโอเค หนูเอาเตี๋ยวหลอดชุดหนึ่งโอเค เอาแบบนี้นะ อืม โอ้โห
ร้อนๆไปเลย
เออ อ๋อ ต้องรอนึ่งก่อนใช่ไหม
ครับอุ่นให้มันร้อนก่อน
โอเค โอเค ร้อนแล้ว
ยังครับ
อ๋อ ว้าว ว้าว นี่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 โอ้โห น่ากินมาก ดูดิ อืม
อันนี้ก็แยกนะครับ
ค่ะ อ่า หนึ่งชุดได้กี่ เขาเรียกกี่เส้นอะ
สามครับ
อ๋อ เส้นละสิบบาทเหรอคะ โอ
ครับผม
้ นี่ อืม โอ้ ก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วเขาต้อง กินคู่กับเครื่องอันไหนบ้างคะ ก็เหมือนกันไหมคะ
เหมือนแต่เครื่องเครื่องมันจะมีอย่างครับ มีแบบนี้
อ๋อ เป็นน้ำ
ครับน้ำ
น้ำคนละคนละสูตรกันเนอะ
ครับผม
อ๋อ อ๋อ อันนี้หนึ่งชุดเนอะ
ครับผม
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณพ่อค้ามากนะคะ ที่ให้เพจตาอ้วนชวนหิวนะคะ ได้มาถ่าย พ่อค้าเปิดทุกวันไหม
นะครับ
เปิดร้านทุกวันไหม
ทุกวันครับ
ทุกวันเนอะจันทร์ถึงศุกร์เนอะช่วงเช้าๆเนอะ
ครับผม
หน้าบิ๊กซีตรงข้ามกับขนส่งเนอะอ่า
ครับผม
ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนพ่อค้าได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เรามากินก๋วยเตี๋ยวหลอด ร้านตาหอยกันนะครับตาหอยหน้าบิ๊กซี
อืม
ลองดู โอ้โหราดน้ำฉ่ำๆเลยนะ
ใช่
อือหือ
อย่างนี้มันต้องแบบว่าฉ่ำๆเนอะ
เอาละครับคุณผู้ชมมา
นี่
โรยเครื่องกรอบกระเทียมเจียว โอ้โห
อืม
เอา ลองสิครับ ลอง
โอ
โอ้ย
้
เอาเลย เอา ลองชิมกันเลย คำโตๆกินได้เปล่า โอ้โห
มา
น้ำจิ้มอร่อยไหมลองดูดิ อือหือ
อืม
อร่อยไหม
อืม
อร่อยจริงใช่ไหม
อืม น้ำจิ้มเขาเปรี้ยวหวานอร่อยมาก
เหรออืม
อืม อืม
โอ้ย อืม กินบ้างดิ คุณผู้ชม คุณผู้ชม งั้นปิดคลิปนะครับ โห
อืมดู
นี่นี่โห เดี๋ยวหลอดโอเค
อืม
เช้านี้หิว ขอจัดเลยนะครับ คุณผู้ชม เอฟ ซี กินด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ